สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการสาธิตท่าดิบท่าชุดที่ 32 จังหวะชาชาสนุกสนุกของกลุ่ม Happy Line Dance by ครูจิ๋วนะคะ ทั้งหมดมี 5 8 ค่ะ เดี๋ยวจิ๋วจะสาธิตจาก 8 ที่ 1 เริ่มจากด้านหลังนะคะ 8 ที่ 1 ซิกแซกไปทางซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 8 ที่ 2 ค่ะ คือ lock step เปลี่ยนทิศแล้วนะคะ 1 และ 2 3 และ 4 5 6 เปลี่ยนทิศ 7 และ 8 8 ที่ 3 ไปนิวยอร์ก 1 2 3 และ 4 จังหวะนี้ค่ะ turn 5 6 7 และ 8 8 ที่ 4 ค่ะ 1 2 เป็นทิศ 3 และ 4 ขึ้นซ้าย 5 6 เป็นทิศ 7 และ 8 ต่อไป 8 ที่ 5 ถอยหลัง 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ครบ 5 8 แล้วนะคะ ต่อไปเป็นทิศต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ไปที่ 2 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ไปที่ 3 1 2 3 และ 4 turn ค่ะ 5 6 7 และ 8 ไปที่ 4 ถอยหลัง 1 2 เป็นทิศ 3 และ 4 5 6 เป็นทิศ 7 และ 8 ไปที่ 5 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ขึ้น 8 ที่ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ไปที่ 2 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 turn 5 6 7 และ 8 ไปที่ 4 1 2 เป็นทิศ 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ไปที่ 5 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ไป 8 ที่ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ไป8ที่ 3 1 2 3 และ 4 เทิร์น 5 6 7 และ 8 ไปที่ 4 1 2 เป็นทิศ 3 และ 4 5 6 เป็นทิศ 7 และ 8 ไปที่ 5 1 2 3 และ 4 5 6 เป็นทิศ 7 และ 8 ครบทั้ง 4 ทิศแล้วนะคะ ท่านี้เป็นท่าง่ายๆ ไม่ยากจนเกินไปค่ะ แล้วเรามาเต้นด้วยกันนะคะ แล้วเจอกับจิ๋วทริปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ